สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาสังคมศึกษานะคะ ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ รหัสรายวิชานะคะส22101ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ คุณครูนะคะ เป็นคนสอนนะคะ ชื่อว่าครูวัชรีพรนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการพึ่งพาและการแข่งขันทางเศรษฐกิจในทวีปเอเชียค่ะ นะคะการพึ่งพาทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียนะคะ เป็นการพึ่งพาเศรษฐกิจระหว่างประเทศค่ะ เป็นสภาพที่ประเทศหนึ่งมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในลักษณะที่พึ่งพาอาศัยความต้องการของอีกประเทศหนึ่งนะคะ หรือในลักษณะที่พึ่งพาซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ มีการพึ่งพาอะไรบ้างมาดูกันนะคะ หลักการพึ่งพานะคะทางเศรษฐกิจ การพึ่งพาทางเศรษฐกิจมีหลายด้านค่ะนะคะ อย่างเช่น การพึ่งพาทางด้านการค้านะคะ การพึ่งพาทางด้านของการลงทุนนะ การพึ่งพาอาศัยในด้านของเทคโนโลยีค่ะ นะคะ ลักษณะการพึ่งพาทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียในปัจจุบันนะคะ การพึ่งพาทางการค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียมีความสะดวกนะคะ และมีกำแพงภาษีลดลงค่ะ เช่นอะไรคะ เช่นมีการเปิดเสรีทางด้านการค้านะคะ และมีการลงทุนในกลุ่มอาเซียนนะคะ หรือระหว่างกลุ่มอาเซียนกับจีนและประเทศญี่ปุ่นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ผลกระทบของการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือในกรณีที่ประเทศมหาอำนาจนะคะ ทางเศรษฐกิจประสบวิกฤตหรือเผชิญกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนั้นนะคะ ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะ เมื่อประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ปรับราคาสินค้าขึ้นนะคะ ก็ส่งผลเช่นเดียวกันค่ะ ให้ราคาของสินค้าของประเทศอื่นๆนั้นสูงตามไปด้วย นี่ก็คือผลกระทบของการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจนะคะ มาดูนะคะ ทางด้านการแข่งขันทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียบ้างค่ะ 1. การแข่งขันของภาคการค้าระหว่างประเทศนะคะ เป็นการแข่งขัน ในตลาดโลกนะคะ หรือตลาดสำคัญนั่นเองค่ะ เช่น ประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชีย ต้องพึ่งพาตลาดสำคัญของโลกอย่างนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา และนะคะทวีปยุโรปนะคะ ผู้ประกอบการนะคะส่งออกของไทยและเอเชียนะคะจึงต้องแข่งขันในตลาดดังกล่าว เพื่อให้ผู้บริโภคนิยมหรือเลือกสินค้าส่งออกของตนนะคะเช่นเกาหลีใต้ ไต้หวัน สิงคโปร์นะคะเป็นประเทศที่ส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จะแข่งขันส่งออกสินค้าเหล่านี้นะคะในตลาดสำคัญของโลกนั่นเองค่ะ มาดูนะคะการแข่งขันทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียอันที่2คือการแข่งขันกันของภาคการผลิตนั่นเองค่ะ เป็นการแข่งขันด้านสมรรถนะของการผลิตนะคะโดยรวมของประเทศค่ะ โดยประเทศที่มีศักยภาพหรือสมรรถนะนะคะของเศรษฐกิจโดยรวมในระดับสูงจะเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและมีความน่าเชื่อถือในสายตาของนักลงทุนค่ะสมรรถนะทางเศรษฐกิจโดยรวมนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการนะคะเช่นคุณภาพของประชาชนนะคะความสามารถในการประกอบธุรกิจแบบนี้เป็นต้นค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของนะคะการพึ่งพาและการแข่งขันกันในด้านของเศรษฐกิจนะคะในภูมิภาคเอเชียนั่นเองนะคะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ